พี่จะเอาไหมเอาบีไหมผมรอเข้าบีให้ได้
It's over 9,000.
Today I'm a bad กูจะล่อมึงไม่จำเป็นต้อง AP อยู่ที่ข้อมือมึงเลิกขอตังค์แม่แล้วก็พ่อมึงฟังแล้วจำไว้มาฟ้ากำลังครอบงำกูทำเพลงแบบไหนมันก็ไม่ชอบกันหรือว่าพวกมึงนั้นอยากจะถือว่าไม่ได้ลอกมาเอะอะเหี้ยไรมึงก็ลอกกันมาคนนู้นด้วยก็รู้เรื่องที่มึงท่อดัง Today I'm a bad กูจะล่อมึงไม่จำเป็นต้อง AP อยู่ที่ข้อมือกูมีพ่อมีแม่มีเพื่อนมีพ้องมีพี่มีน้องที่กูจะป้องกันกูทำเพลงแบบนั้นมันก็ไม่ชอบกันหรือว่าพวกมึงนั้นอยากจะถือว่าไม่ได้ลอกมาเอะอะเหี้ยไรมึงก็ลอกกันมาคนนู้นด้วยก็รู้เรื่องที่มึงท่อดัง Yeah สไตล์ผมซีว่าพวกกูเคยเป็นเพลิกไม่เติมกันครั้งละนิดหรอก2 ปีที่แล้วกูก็ทำไม่ดูไปคู but I'm a split ก่อน MIE ในแบ็กกูไม่มี strap 'cause I'm a dick น้องช่วยไม่บอกว่าไรไม่ดียัดแม่แค่ตัดมันทิ้งเนาะ แค่ตัดมันทิ้งเนาะ Yeah fuck your bitch wrong Yeah.
It's over 9,000.
I know what I am 24K locked up in the bag smoke up top pop stuck with my gang ไม่กูต้องได้เงินล้านไม่ก็แบรนด์ปัญหาเรียกเข้ามาแค่ hand it ผ่านเหี้ยเรื่องมาเยอะแยะมากกว่า plan it กูไม่แค่คณิต say fuck mathematics fuck เคมี I don't fuck with the Xanax yeah สิ่งที่ทำคาดหวังมานานน่ะธรรมดาเป็นหมัดแรกแต่ว่าสิ่งที่กูจะวาดฝันมานานคือเอาเงินหลักล้านไปกราบแม่ชีวิตกูได้ลิ้มได้ลองรสชาติสนองมันกับแกล้มต้องมาคอยเตือนตัวเองในทุกวันว่ากูจะทำมันเพื่อใครเป็นอย่างแรก Today I'm a bad กูจะล่อมึงไม่จำเป็นต้อง AP อยู่ที่ข้อมือกูมีพ่อมีแม่มีเพื่อนมีพ้องมีพี่มีน้องที่กูจะป้องกันกูจับเพลงแบบนั้นมันก็ไม่ชอบกันหรือว่ามึงนั้นอยากจะเทียบว่าไม่ได้ลอกมาเอะอะเหียดไรมันก็ลอกกันมาคนนู้นด้วยก็รู้เรื่องที่มึงชอบดัง
ไม่ได้
พี่เราตาย
ปืนล้ม
ตายตาย
ผมกดปืนให้กดปืนให้เออ
ดอกคันหน่อยดอกคันหน่อย